สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผมใหม่คาโซโนวา เป็นที่ทราบกันดีว่า Nissan Leaf คือรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Nissan Intelligent Mobility ซึ่งประกอบไปด้วยเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ เทคโนโลยีการขับเคลื่อนอัจฉริยะ และเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ ซึ่งนอกเหนือจากเทคโนโลยีดังกล่าวที่ทำให้รถยนต์คันนี้เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีเทคโนโลยีที่สามารถฟื้นฟูพลังงานไฟฟ้าที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาใหม่ได้อีกด้วย โดยการเบรกหรือชะลอความเร็ว ที่เรียกว่าระบบ Regenerative Braking System หรือระบบฟื้นฟูพลังงาน ช่วยเพิ่มระยะทางในการขับขี่ เมื่อมีการชะลอความเร็วของมอเตอร์ไฟฟ้า และในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปร่วมทดสอบการทำงานของระบบ Regenerative Braking System โดยเราจะเดินทางจากสถานที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อมุ่งหน้าสู่ยอดดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย โดยสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร จากนั้นเราจะเดินทางกลับไปยังจุดเดิมอีกครั้ง ซึ่งรวมระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร โดยในการทดสอบครั้งนี้จะใช้พลังงานไฟฟ้าจากการชาร์จเต็มเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เริ่มเดินทางออกจากจุดสตาร์ทภายในตัวเมืองเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่ยอดดอยอินทนนท์ ในระหว่างการเดินทางต้องขอบอกเลยครับว่าการทดสอบในครั้งนี้ผมได้สัมผัสถึงสมรรถนะ นวัตกรรม และความสะดวกสบายของ Nissan Leaf แบบเต็มๆ พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำสูง ปรับความหนักเบาได้ตามความเร็วรถ ให้ความรู้สึกที่ดีในการควบคุมรถ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดสูงถึง สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สามารถให้อัตราเร่งที่ทันใจได้อย่างน่าทึ่ง การใช้เทคโนโลยี e-pedal นั้นสามารถให้อรรถรสในการขับขี่ได้มากขึ้น สร้างความสนุกสนานมากกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้ เพราะความสะดวกสบายจากการที่ไม่ต้องยกเท้าออกจากแป้นคันเร่งเพื่อเหยียบเบรก เพราะเพียงแค่ค่อยๆผ่อนเท้าออกจากคันเร่งทีละนิด ตัวรถก็จะลดความเร็วจนหยุดนิ่งได้อย่างนุ่มนวลเอง โดยไม่จำเป็นต้องแตะเบรกเลย จากจุดเริ่มต้นจนมาถึงด่านตรวจจุดที่หนึ่งก่อนที่จะขึ้นดอย วิ่งมาที่ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ในรถถูกใช้ไปเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือพลังงานให้วิ่งต่อไปอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจากนี้เราจะทำการขึ้นดอยกันแล้วครับ ในช่วงที่ผมขับรถขึ้นดอย ความเร็วเฉลี่ยที่ใช้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางก็ไม่ได้โหดอะไรมากครับ ถนนมีความชันมากๆในบางช่วงเท่านั้น ด้วยกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดได้เยอะมาก สามารถขับขึ้นทางชันๆแบบนี้ได้อย่างสบาย แต่ที่สำคัญคือในระหว่างที่กำลังขึ้นดอยนั้น แบตเตอรี่มันจะลดลงไวมากกว่าปกติ สำหรับการเข้าโค้งนั้นต้องบอกเลยครับว่าพวงมาลัยของ Nissan Leaf สามารถให้ feeling ที่ดีมากๆ โดยทั้งพวงมาลัยและช่วงล่างได้ทำงานประสานกันอย่างดี จนแอบติดใจอยากจะเอากลับไปใช้เองที่บ้านเลย ด้วยจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำและตัวแบตเตอรี่ที่วางนอนเรียงใต้ท้องรถทำให้รถมีเสถียรภาพที่ดี ประสานกับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut สปริง โช้คอัพ และกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบคานแข็ง torsion beam ต้องบอกเลยครับว่ามั่นใจหายห่วง และแล้วก็มาถึงยังจุดหมาย ในที่สุดรถยนต์นิสสันลีฟรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Nissan ก็สามารถพิชิตยอดดอยอินทนนท์ได้สำเร็จ ถือว่าเป็นทริปที่ท้าทายความสามารถของรถจริงๆ มีช่วงที่ให้ได้ลุ้นกันมากพอสมควร ที่ท้าทายนั้นไม่ใช่อะไรหรอกครับ เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะมาลุ้นกันว่าจะเหลือเท่าไหร่ แต่ต้องขอพูดจริงๆว่ามันขับสบายมากกว่ารถยนต์น้ำมันบางรุ่นเยอะ เพราะกดคันเร่งแล้วพลังมันมาเลยแบบเต็มๆ ไม่ต้องกังวลเวลาแซงหรือการขึ้นทางชันสูงๆ ในตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่แค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลดลงไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่วัดได้ตอนผ่านด่านตรวจที่หนึ่งที่อยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาถึงที่แล้วก็ขอจอดรถถ่ายรูปนิดนึงนะครับ และจากจุดที่เรายืนอยู่นี้จะเหลือระยะทางที่ต้องวิ่งกลับถึงจุดหมายอีกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แน่นอนครับว่าหากเป็นรถที่ไม่มีระบบ Regenerative Braking System รถจะไม่มีทางวิ่งได้ถึงจุดหมายแน่นอน แต่ด้วยความสามารถของระบบตอนที่เราขับรถลงจากดอย มันจะทำการชาร์จพลังงานเข้าแบตเตอรี่ให้เองโดยอัตโนมัติ อันนี้แหละที่ทำให้รอด แต่จะเพียงพอหรือไม่นั้น อันนี้ต้องมาลุ้นกัน มาถึงในช่วงขาลงกันแล้ว ผมจะปล่อยระยะห่างจากรถคันหน้าเยอะหน่อย เพราะผมจะคอยประคองคันเร่งแล้วปล่อยให้รถไหลลง เพื่อให้ดึงพลังงานกลับคืนมาได้แบบเต็มที่ โดยจะใช้โหมด B ในการขับเคลื่อน เพื่อให้ระบบสามารถดึงพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ให้ไวมากขึ้น ช่วงขาลงต้องบอกเลยว่าแทบไม่ได้เหยียบคันเร่งกันเลยครับ ช่วงที่จะแซงก็ไม่ได้แตะคันเร่งเลย มีบางช่วงที่อาจเป็นเนินก็เสริมคันเร่งลงไปนิดหน่อย แต่ที่น่าพึงพอใจก็คือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นได้จริงๆ โดยเฉพาะยิ่งทางชันๆ ปล่อยให้ไหลลงสบายๆ เหยียบเบรกบ้างเป็นบางช่วง จะสามารถชาร์จไฟกลับได้ไวมากๆ โดยดูได้จากหน้าปัดจะมีมาตรวัดการทำงานของระบบชาร์จ แถบสีฟ้าจะวิ่งย้อนกลับลงมาแสดงว่าระบบชาร์จเริ่มทำงาน เมื่อวิ่งกลับลงมาด่านจุดตรวจที่หนึ่งด้วยเส้นทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ตอนนี้แบตเตอรี่มีไฟอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสามารถชาร์จไฟกลับคืนมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ห้าสิบ กิโลเมตรข้างหน้า มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะวิ่งจนถึง แต่เราก็ต้องลุ้นกันต่อไป ด้วยระยะทางที่เหลือนี้จะเริ่มเข้าสู่ทางราบปกติ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูครับว่าจะสามารถทำการชาร์จไฟกลับได้บ้างหรือเปล่า การขับรถขากลับ ผมหลีกเลี่ยงที่จะใช้ e-pedal เพราะหากเปิดให้ระบบทำงาน รถจะมีความหน่วง ไม่สามารถรักษาระดับความเร็วให้ไหลต่อไป เพื่อที่จะชาร์จไฟกลับได้ และแล้วก็เข้าสู่เขตของตัวเมือง แต่จุดหมายของเรานั้นยังมีระยะทางอีกพอสมควรครับ แน่นอนว่าการใช้พลังงานในทางปกตินั้น แบตเตอรี่จะเริ่มลดลงเรื่อยๆตามความเร็วของรถ เคล็ดลับในการประหยัดพลังงานของผมก็คือการใช้โหมด Eco และควบคุมความเร็วให้อยู่ในระดับ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แบบว่าขับเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเอง ในที่สุดเราก็สามารถกลับมาถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย จากระยะทางทั้งหมดที่วิ่งได้ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร โดยแบตเตอรี่เหลืออยู่เพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งก็สามารถขับเล่นได้ไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร เพื่อหาจุดที่จะชาร์จรถต่อไป เคล็ดลับการใช้พลังงานให้น้อยที่สุดนั้น บางคนใช้ Cruise Control บางคนปิดแอร์ช่วย แต่ขอบอกเลยครับว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก เพราะผมต้องการทราบว่าหากเป็นการใช้งานปกติทั่วไปในชีวิตประจำวันอย่างเราๆท่านๆ แบตเตอรี่จะสามารถให้พลังงานเพียงพอที่จะขับรถกลับมายังจุดหมายเดิมได้จริงหรือไม่ สรุปการทดสอบระบบ Regenerative Braking System หรือระบบฟื้นฟูพลังงานไฟฟ้ากลับใน Nissan Leaf คันนี้ พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสามารถใช้งานได้จริงๆ และจากการทดสอบในโหมด B จะช่วยให้ระบบสามารถฟื้นฟูพลังงานไฟฟ้ากลับคืนมาได้มากกว่าโหมดปกติ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าจะเปลี่ยนพลังงานที่สูญเสียจากการเบรกกลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งอัตราการชาร์จในระหว่างที่ขับรถลงจากยอดดอยจนถึงทางราบจุดตรวจที่หนึ่ง สามารถชาร์จพลังงานไฟฟ้ากลับมาได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าหากเจอทางที่ชันกว่านี้ น่าจะได้พลังงานไฟฟ้ากลับคืนมาได้เยอะกว่าผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้แน่นอน แต่การที่จะเรียกไฟฟ้ากลับคืนมาได้มากหรือน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคล และความชันของเส้นทางด้วยเช่นกัน แต่ในการใช้งานทั่วไปเรื่องการหาที่ชาร์จไฟอาจจะยากนิดหน่อย เพราะต้องใช้หัวแบบ Type วันที่ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆ แต่จากที่ได้คุยกับทาง Nissan แล้ว เขาก็พยายามที่จะเพิ่มจุดชาร์จให้ครอบคลุมได้ทั่วถึงทุกพื้นที่ ซึ่งก็ต้องรอจนกว่าจะถึงจุดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดี เพราะคนทั่วไปเริ่มรู้ชื่อเสียงของ Nissan Leaf คันนี้กันแล้ว อนาคตของ Nissan Leaf ต้องไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน